โอเคครับกราบสวัสดีเข้าสู่ช่องวากิซาชิด้วยนะ วันนี้เราก็จะมาทำคลิปซื้อร่มกันนะครับ นี่เลย โอเคคนคนนี้เลยนะครับที่ขายร่มนะ มันเป็นอุปกรณ์กันฝนนะ นี่เลยคนนี้เลย ดูน่าจะชัดเลยมันก็จะเดินทั่วแมปเลยนะเนี่ย โอ้ กว่าจะหาเจอนะเนี่ย นานเหมือนกันนะ โอเค เรากดไปที่คนคนนี้นะ ร่มก็500,000นะครับ ตอนนี้เงินผมไม่พอนะ โอเค ตอนนี้เราก็จะมายืนไปแล้วมันเดี๋ยวจะมีร่มขึ้นมา แล้วเป็นร่มสีแดงนะ สวยมากอะแต่ราคาแพงจัด แพงจริงๆ แพงแบบจัดๆเลยอะโอเค แล้ววันนี้เราก็จะมาสอนย้อมสีด้วยนะ ย้อมสีเสื้อผ้า โอเค มา ย้อมสีกันดีกว่า โอเค เห็นไหม ชุดพวกนี้ผมย้อมสีหมดแล้วนะ โอเค เราจะลองย้อมสีอันนี้ดู ย้อมได้ไหมนะ ไม่มีสีไหนย้อมได้นะ ถ้าอยากย้อมเราต้องเติมอันนี้นะ แต่ตอนนี้ผมยังไม่เติม เราก็จะมาย้อมสีนี้กัน นี่เลย อยากให้ทั้งหมดเป็นสีขาว เราก็ปรับสีขาว เห็นไหม สีขาวทั้งหมด เห็นไหม โอเค ใส่เป็นสีขาว แล้วตรงนี้นะ เราก็ต้องใช้นะเนี่ย ตรงนี้ เราต้องซื้อนะครับ ต้องลงทุนนะ โอเค นี่ไง เป็นสีขาวละ เห็นไหม โอเค เห็นไหม เราก็จะแปลกจากคนอื่นนะ โอเคครับ ขอจบคลิปเป็นเพียงเท่านี้นะ ใครอยากจะดูคลิปอะไร คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างนะครับ อยากให้ผมทำอะไรบอกเลยนะ โอเคครับ สวัสดีครับ